ปู่ว่าปู่รอทางอะไรอยู่ปู่รีบเข้าระบบดิ โอ้ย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 คนแก่
วันนี้วันแรกของขบวนรถทางไกลหรือขบวนรถที่เรียกว่าเป็นรถธรรมดาที่วิ่งออกจากหัวลำโพง ขบวนที่ใช้รถพ่วงเป็นขบวนที่2เนาะลืมบอกไป ขบวนรถที่กำลังจะมาตอนนี้เป็นขบวนรถ ธรรมดาขบวนที่211กรุงเทพตะพานหิน สายเหนือนะครับ จุดที่ผมกำลังยืนอยู่ตอนนี้คือที่นี่ครับวัดเสมียนนารี วินาทีตอนขณะที่ขับรถโดยสารขึ้นแทมมาบนนี้ครับ โอ้มีคนถ่ายท้ายขบวนด้วยนะ เอาหัวออกมาได้ด้วยเหรอเนี่ย ต้องระวังนะสายสีแดงสวนมาช่วยไม่ได้นะนี่ต้องระวังมากเลยจำประชิดมากเลย ไปแล้วนะครับขบวน211ครับกรุงเทพตะพานหิน